ใจเย็นดิอย่าเพิ่งโมโหดิ
ต้องเอาให้ได้เลยแบบว่าต้องให้กูออกให้ได้เลยทำกันไม่ได้แล้ว
<laughs> ใช่แม่สั่งงานอีกแล้วรถเข้าใหม่ก็เยอะแม่จะคิดยังไงดีวะอ้าวนิวจะไปไหนเนี่ย
เอารถไปล้างอะเด็ก
ล้างอะไรช่วยพี่ก่อนพี่เตอร์เขาด่าพี่มาเนี่ยจะให้พี่ทำคอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แล้ว
เออช่วยพี่หน่อยแล้วกันตรงเนี้ยได้ไหมทำกับพี่หน่อยคอนเทนต์
พี่ งานผมก็มี
นะ
งานพี่ก็มี
เออเขา
แล้วเขาบีบมาอีก
เออเขาสั่งมาบอกให้นิวช่วยเออ
งานสบายผมทำรถสบายๆก็ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ต้องให้ผมออกกล้องให้ได้
ใจเย็น ใจเย็นดิอย่าเพิ่งโมโหดิ
ต้องเอาให้ได้เลยแบบว่าต้องให้กูออกให้ได้เลย ทำกันไม่ได้แล้ว
<laughs> ใช่
โอ้โหดูเนี่ยรถเพิ่งเข้ามาเนี่ยเนี่ย
รุ่นอะไรอ่ะรุ่นอะไรอ่ะ
อาร์ วันกับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ เนี่ยพี่เห็นปะ
โอ้เมื่อเช้าพี่เพิ่งโชว์ไปอ่ะ
เออ
Bobber มีมาอีกเหรอเนี่ย
เออมันเพิ่งเข้าเนี่ยรถก็ไม่ได้ล้างอ่ะปีก็ไม่รู้ราคาก็ไม่รู้พี่
เออ เออ อ่ะ
จะให้ผมเอาคอนเทนต์อีกเหรอ
อืม
โอ้โหเกินไปแล้วนะ
เออ
นะจำไว้เลยนะพี่ ถ้าน้องนิวได้ออกเมื่อไหร่นะเจอกันแน่นะกูรถแหลกแจกแถมแน่นอนรอดูได้เลย
อืม